สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมา สอนวิธีการ แกะเขี้ยว แบตเตอรี่วงจรของแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับเอาไปใช้ทำประโยชน์ได้หลายอย่างสำหรับช่างนะครับ นี่ เห็นไหมครับถ้าเราสังเกตแบตเตอรี่ตัวนี้บวมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำให้แบตเตอรี่มันแฟบก่อนอันดับแรก นะครับก็เจาะไปตามที่เคยบอกนะครับใช้ปลาย เจาะไปประมาณนี้ ให้มันแฟบนะครับ อาจจะมีกลิ่นนิดหน่อย นะครับหลังจากนั้นแล้วครับให้เรามาดูเห็นไหมครับมันจะมีขั้วอยู่ตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องตัดขั้วนี้ออกก่อนนะครับจะใช้กรรไกรตัดหรืออะไรตัดก็ได้แต่ตัดทีละขั้วนะครับ ผมจะใช้อะไรดี ใช้ครีมตัดนะครับนี่ ตัดให้มันแยกออกจากกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ทั้งสองข้างนะครับตัดให้แยกออกจากกันหรือจะใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้นะครับนี่โยกหักแบบนี้ นะครับแล้วก็ดึง อันนี้ทิ้งไปเลยนะครับทิ้งไปเลยนะครับสิ่งที่เราจะใช้ประโยชน์ก็คืออันนี้ครับ นี่ หลังจากนั้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราต้องถอดอันนี้ออกนะครับถอดขั้วมันออกก่อน ทั้งสองอันนะครับ โดยการเราหาอะไรมาทับไว้นะครับกันมันเคลื่อนเนาะ เราจะใช้ลมร้อนหรือจะใช้หัวแรงก็ได้นะครับแต่ผมจะลองวิธีการ ใช้หัวแรงดูก่อน นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำต่อ แบตเตอรี่ iPhone นะครับนี่เราให้ดูแบตเตอรี่ Oppo ก่อนนะครับนี่ พอมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวอันตรายนะครับ เพราะว่ามันไม่มีประจุไฟเข้ามาแล้ว นะครับ หลายๆคนก็จะใช้ ลมร้อนนะครับแต่ว่าผมอยากจะลองใช้หัวแรงดู นะครับถ้ามันไม่ออกเดี๋ยวเราก็ต้องใช้ลมร้อนเป่า นะครับ เราจะเพิ่มตะกั่วลงไป เดี๋ยวจะซูมให้เห็นกันชัดๆเลยดีกว่า นะครับ ขออนุญาตสักครู่นะ เพื่อ ความคมชัดนะครับชัดบ้างไม่ชัดบ้างกราบขออภัย นี่นะครับมันก็อยู่ในลักษณะนี้ นี่ เราจะมาถอด ใช้เวลานิดนึงนะครับ ถ้าถอดไม่ออกเราก็ต้องใช้ลมร้อนนะครับเดี๋ยวเราต้องใช้ลมร้อน เป่าง่ายที่สุดนะครับถ้าใช้ลมร้อนเนี่ย สรุปว่ามันออกช้านะครับขัดใจครับขัดใจวัยรุ่น นี่ใช้ลมร้อนเป่าเลยครับ นี่ มันก็จะหลุดออกมาในลักษณะนี้ ปัจจุบันนี้นะครับมีหลายๆรุ่น นะครับเวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่ มันต้องใช้แผงตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรียนรู้ไว้ไม่เสียหายครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับ มาอีกฝั่งหนึ่ง วิธีเดิมครับ เลนตะกั่วลงไปก่อน นะครับเลนตะกั่วลงไปก่อนเลย ย้ำกันอีกครั้งนะครับขั้นตอนนี้ไม่มีความเป็นอันตรายแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้ถอดประจุไฟบวกลบออกหมดแล้ว นะครับ เนี่ยที่เหลือเราก็เอาออกแบบนี้ หลังจากนั้นวิธีการนำไปใช้ต่อ นะครับก็แค่เอาขั้วแบตเตอรี่ นะครับ บัดกรีให้มันชนกัน นี่บวกกับลบนะครับแค่นั้นครับ เทคนิคง่ายๆครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าผมจะพาไปถอด แบตเตอรี่ iPhone ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ